สวัสดีครับว่าที่คุณครูผู้ช่วย นะครับทุกคน ผมครูนายครับสุวิทย์ทองนอกนะครับวันนี้ผมจะในคลิปนี้ นะครับผมจะมาอธิบาย นะครับในส่วนของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 ครับแล้วก็มาดูว่าในตัวพรบ ชาตินี้นะครับมีกี่ฉบับนะครับแล้วก็แต่ละฉบับนั้นแก้ไขด้วยเหตุผลอะไร ในคลิปนี้นะครับพรบชาติตัวนี้นะครับเป็นกฎหมายหลักเป็นกฎหมายแม่ของการศึกษาไทยนะครับซึ่งกำหนด นะครับกฎหมายในเรื่องของการจัดการศึกษา นะครับเป็นก่อนที่เราจะ ไปศึกษาหรือว่าดูรายละเอียดในพรบอื่นนะครับในการสอบครูผู้ช่วย นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นพรบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะครับหรือว่าพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพรบคุ้มครองเด็กแล้วก็พรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ นะครับเราควรที่จะมาดูพรบตัวนี้ก่อน นะครับพรบการศึกษาแห่งชาติเพราะว่าตัวนี้เป็นพรบที่ เป็นพรบแม่นะครับที่ เป็นพรบใหญ่พูดง่ายๆก็คือเป็นพรบใหญ่ที่ ควบคุม นะครับก่อนที่จะเกิดพรบอื่นนะที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้นะครับพรบอื่นๆนั้นเกิดขึ้นจากพรบนี้เท่านั้นเกิดจากพรบแห่งชาตินี้ นะครับซึ่งตัวพรบนะพระราชบัญญัติตัวนี้นะครับมีลักษณะเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ นะครับตัวนี้เป็นพรบแห่งชาตินะครับนี่คือฉบับที่1นะครับ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับพุทธศักราช 2000 นะครับ542นะครับ ตัวนี้ โดยนะครับประกาศนะครับในราชกิจจานุเบกษานะวันที่19สิงหาคม 2542นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของพระราชบัญญัติจะมีหลายมาตรานะครับที่กำหนด นะครับว่าในด้านของการศึกษานั้นนะครับมีส่วนอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นะครับครูผู้สอนสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาหมายถึงอะไร นะครับการจัดการศึกษามุ่งหมายนะครับความมุ่งหมายแล้วก็หลักการนะครับอย่างไรบ้าง นะครับรูปแบบการจัดการศึกษาสิทธิและหน้าที่การศึกษา นะครับ ระบบการศึกษามีระบบอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้ผมจะอธิบายนะครับตามมาตราทีละมาตราที่เป็นมาตราที่สำคัญและคิดว่าจะออกข้อสอบของครูผู้ช่วย นะครับนี่คือพรบฉบับแรกนะครับพรบพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับแรกนะครับปี 2542 ต่อมานะครับก็มีการหลังจากที่ประกาศใช้นะครับเสร็จวันที่19สิงหาประกาศใช้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขมาเรื่อยๆเพราะว่ามีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการทำงานนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายหรือว่าการทำงานต่างๆนะครับ ก็จะมีการแก้ไข นะครับ แก้ไขตัวพระราชบัญญัติ นะครับ บางมาตราเท่านั้นนะครับ มาตราอื่นที่ยังใช้อยู่นะครับ จนถึงปัจจุบันก็ไม่มีการแก้ไขนะครับ มันจึงเกิดนะครับพรบแห่งชาติเหมือนกัน นะครับ ปี 2542 เหมือนกันนะครับ แต่เป็นฉบับที่ 2 ตัวนี้นะครับ มันก็จะวงเล็บนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ พรบแห่งชาติปี 42 นะครับ แล้วก็ ฉบับที่ 2 ปี 2545 นะครับ ฉบับที่ 2 ปี 2545 นะครับ ฉบับที่3นะมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับ บางมาตราเท่านั้นเขาก็จะ ประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษาขึ้นมา เป็นพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับ ฉบับที่3นะครับ พ.ศ. 2553 นะครับ แล้วก็ฉบับที่4นะครับ ปี 2562 เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ก็จะมีการแก้ไขนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มีการยกเลิกมาตรา 31 และมาตรา 32 อย่างเงี้ย นะครับ มีการยกเลิกมาตรา 31 และ 32 แล้วก็ไปดูว่าในตัวมาตรา 31 และ 32 ของพรบแห่งชาติฉบับที่2นะครับ มันแก้ไขฉบับที่2 แล้วก็มาดู นะครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้เราจะมายึด นะครับ มาตรา 31 กับ 32 เรามาดูกัน นะครับ ตัวนี้ นะตัวนี้ฉบับที่2นะครับ ฉบับที่2ก็คือ 31 กับ 32 ระบุอำนาจหน้าที่นะครับ แล้วก็การระเบียบบริหารราชการในกระทรวง นะครับ ในตัวนี้เขาก็จะเอาทิ้งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของใช้ตัวนี้แทนของฉบับล่าสุด เฉพาะมาตรานะที่เขากำหนดเท่านั้นนะครับ ดังนั้นระวังในการอ่านกฎหมาย ดูว่าระเบียบหรือว่ากฎหมายที่เราอ่านนั้นนะครับ กฎหมายที่เราอ่านนั้นนะครับ มีกี่ฉบับ นะครับ แล้วก็ฉบับแก้ไขนั้นมันไปแก้มาตราอะไรของฉบับก่อนหน้า ให้เรายึดนะครับ มาตราที่แก้ไขในฉบับล่าสุดเท่านั้นนะครับ นี่คือข้อควรระวัง นะครับ ซึ่งในคลิปนะครับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะอธิบายนะครับว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติตัวนี้มีกี่ฉบับนะครับ เมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วนะครับ มี 4 ฉบับด้วยกัน นะครับ แต่ละฉบับนั้นนะครับ แก้ไขเพราะเหตุผลอะไร นะครับ คลิปนี้จะอธิบายเพียงเท่านี้พอนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่จะอธิบายรายละเอียดนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับของคลิปนะครับให้ละเอียดนะครับเรามาดูกันนะครับ ในตัวพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ นะครับ ฉบับที่1นะครับ ตัวนี้ในสไลด์นี้ผมจะ นำเสนอ ผมจะเอาข้อมูลในเรื่องของการประกาศใช้แล้วก็บังคับใช้ของแต่พระราชบัญญัติ นะครับ ตัวนี้คืออะไรก็คือในการประกาศแล้วก็บังคับใช้ก็คือวันถัดไปหลังจากวันประกาศ บางคนอาจจะท่อง นะครับว่าฉบับที่1นะครับประกาศวันไหนบังคับวันไหน ฉบับที่2ประกาศวันไหนบังคับใช้วันไหน ฉบับที่3ประกาศวันไหน บังคับใช้วันไหน ฉบับที่4ประกาศวันไหนบังคับใช้วันไหน นะครับ บางคนอาจจะท่องจำเพื่อไปสอบ นะครับ แต่สำหรับผมมองในเนื้อหาตรงสไลด์นี้ผมว่า มันไม่ใช่ตัว สำคัญสาระสำคัญที่คณะกรรมการที่ออกข้อสอบ นะครับ ที่จะเอามาเป็นข้อสอบได้แต่ถามว่ามันมีโอกาสมีไหมก็มีเหมือนกัน นะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะหยิบเข้ามานะแต่เราก็ดูไว้ไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่จะนะครับที่จะ ดูตัวนี้ว่าแต่ละฉบับยังไง เพราะว่ามันมีหลายกฎหมายมีหลายตัว นะพรบหลายตัวเราจะไปจำทุกตัวมันก็ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับ แต่ถ้าใครสามารถจำได้ก็ดีครับผมก็คือในการสอบเรา รู้มาก นะครับ เรารู้ข้อมูลเยอะเท่าไหร่นะครับ โอกาสที่เราจะสามารถตอบคำถามในโจทย์ในข้อสอบนั้นก็ได้มีเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับเนาะโอเคสไลด์ถัดไปเรามาดูนะครับฉบับที่1นะของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะครับพรบชาตินี้นะครับเกิดขึ้นนะครับจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะครับฉบับพ.ศ. 2540 ฉบับที่16นะครับในมาตรา80นะครับมาตรา80นะครับตัวนี้โทษทีมาตรา81นะครับ ตัวนี้นะครับมาตรา81นะครับระบุว่ารัฐต้องจัดการศึกษาอบรมและสนับสนุนให้เอกชน นะครับจัดการอบรมนะครับจัดการศึกษานะครับอบรมให้เกิดความรู้คู่คุณธรรมนะครับตรงนี้ครับ ไฮไลท์ตรงนี้ครับ จัดให้มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแห่งชาตินะครับตัวนี้รัฐธรรมนูญกำหนดเลยนะครับคนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษาจะต้อง เขียนกฎหมายฉบับหนึ่งในการ บริหารจัดการการศึกษาของประเทศ นะครับจึงเกิดพรบการศึกษาแห่งชาติขึ้นมานะครับ นี่คือที่มาที่ไปนะครับดังนั้นในสไลด์นี้ถ้าข้อสอบออกมาเขาจะถามว่าพรบการศึกษาแห่งชาติเกิดจากมาตราใดของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับถ้าข้อสอบถามตัวนี้นะครับก็คือมาตรา 81 นะครับมาตรา 81 นะครับที่เกิดพรบแห่งชาติขึ้นมานะครับต่อมานะครับ ฉบับที่2ครับเมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการดำเนินงานนะครับก็จะมีการแก้ไขพรบนะครับ ในบางมาตราเท่านั้นนะครับสำหรับมาตราพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับที่2นี้ นะครับประกาศในวันที่19ธันวาคม2545นะครับบังคับใช้20ธันวาคม2545เหตุผลนะครับเหตุผลที่พรบการศึกษาแห่งชาติฉบับที่2มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพราะอะไรมีอยู่2ข้อหลักๆด้วยกัน ข้อแรกเขาบอกว่าแยกภารกิจเกี่ยวกับงานด้านศิลปะและวัฒนธรรมไปจัดตั้งเป็นกระทรวงวัฒนธรรมและคงภารกิจเกี่ยวกับงานด้านการศึกษาไว้ที่กระทรวงศึกษาธิการข้อที่1คืออะไรก่อนหน้านี้ในฉบับที่1นะครับในการบัญญัตินะครับพรบพระราชกิจจานุเบกษานะครับเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติตัวนี้ นะครับ ในกระทรวงแต่ก่อนอ่ะมันจะไม่ใช่กระทรวงศึกษาธิการมันจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการศิลปะและวัฒนธรรม นะครับ ก็จะ มาดูกันในตัวของตัวพรบนะครับพรบการศึกษาแห่งชาติ นะครับในเรื่องของกระทรวงนะครับก็จะระบุว่าไง นะครับกระทรวงหมายความว่ากระทรวงศึกษากระทรวงการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เห็นไหมครับ กระทรวงศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอันนี้ก็คือพรบฉบับที่1นะครับเขาระบุว่ากระทรวงก็คือกระทรวงศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมซึ่งต่อมานะครับซึ่งต่อมาในปีพุทธศักราช 2000 นะครับ545ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็คือเอาในส่วนของ นะครับเอาในส่วนของงานด้านศิลปะและวัฒนธรรมแยกออกมาตั้งเป็นกระทรวงต่างหาก นะครับโดยได้เป็นกระทรวงวัฒนธรรม แล้วคงภารกิจเกี่ยวกับงานด้านการศึกษาไว้ที่กระทรวงศึกษาธิการนั่นหมายความว่ามีการแยกจากกระทรวงเดิมนะครับกระทรวงศึกษาศิลปะและวัฒนธรรม นะครับ แล้วคงกระทรวงศึกษาธิการไว้ นะครับในพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับที่2เราก็มาดูกันนะครับในตัวฉบับที่2นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับมาตราที่3ให้ยกเลิกบทนิยามคำว่ากระทรวงในมาตราที่4แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. 2542นะครับให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนก็คือคำว่ากระทรวงเนี้ย ให้หมายความว่ากระทรวงศึกษาธิการจากเดิมนะครับฉบับที่1กระทรวงคืออะไรครับ นะครับในฉบับที่1กระทรวงคือกระทรวงศึกษา กระทรวงการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมแต่พอมาฉบับที่2ครับเปลี่ยนจากกระทรวง นะครับ จากกระทรวงการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมมาเป็นกระทรวงศึกษาธิการอย่างเดียว นะครับต่อมานะครับข้อที่2นะครับแยกระหว่างการศึกษาขั้นพื้นฐานและอาชีวศึกษาออกจากกัน นะครับเพื่อพัฒนาหลักสูตรอาชีวะการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับและแผนการศึกษาแห่งชาติตัวนี้เขาก็จะฉบับที่2นี้นอกจากที่จะแยก ทางด้านศิลปวัฒนธรรมออกไปตั้งกระทรวงวัฒนธรรมแล้วนะครับเขาก็จะมีการแยกนะครับการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวะออกจากกัน นะเพราะว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวะบริบทการหลักสูตรการเรียนการสอนนี้มันต่างกันนะครับก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐานจะเน้นในเรื่องของการดำรงชีวิตการประกอบ การดำรงชีวิตนะครับการใช้ทักษะชีวิตนะครับส่วนอาชีวศึกษาจะเน้นในเรื่องของทักษะวิชาชีพในการทำงานนะครับดังนั้นนะครับเหตุผลที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแก้ไขพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับที่2ก็ด้วย2เหตุผลนี้ นะครับ ต่อมาฉบับที่3ครับนะครับฉบับที่3นี้ประกาศในวันที่22กรกฎาคม53นะครับบังคับใช้23กรกฎาคม53นะครับเหตุผลที่นะครับมีการนะครับเปลี่ยนแปลงฉบับที่3นี้ขึ้นมาเกิดเนื่องจากนะครับการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี้ยมันจะรวมทั้งระดับประถมและมัธยมศึกษาเข้าด้วยกัน นะซึ่งการบริหารจัดการตัวนี้นะครับในระดับของเขตพื้นที่การศึกษานั้นนะครับทำให้การจัดการศึกษานั้นไม่มีความคล่องตัวและเกิดปัญหาทางด้านของการพัฒนาการศึกษานะครับดังนั้นในตัวฉบับที่3เนี้ยเขาจึงแยก นะครับแยกเขตพื้นที่การศึกษานะครับออกเป็นเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับหรือเราจะเรียกสั้น ย่อๆสั้นๆว่าสพปกับสพม นะสพม นครราชสีมาเขต6อย่างเงี้ยครับ ชื่อเต็มก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต6ตัวนี้นะครับชื่อสำนักงานเขตก็เคยออกข้อสอบนะครับ ชื่อสำนักงานเขตสพป นะครับชื่อย่อก็ออกนะสพป นะครับนครราชสีมาเขต6นะครับอย่างเช่นนครราชสีมานะครับแล้วก็ มัธยมก็สพมนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต5อย่างนี้นะครับก็จะนะครับเหตุผลที่ใช้แยกนะครับฉบับที่3ต่อมาฉบับที่4ฉบับสุดท้าย นะครับฉบับล่าสุดฉบับล่าสุดคงไม่สุดท้ายแหละเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปนะยังใช้อยู่ฉบับล่าสุดก็คือฉบับที่4นะครับประกาศในวันที่1พฤษภาคม นะครับ62นะบังคับใช้2พฤษภาคม62ปีที่แล้ว นะครับ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากมีการจัดตั้งกระทรวงใหม่ขึ้นมานะครับเดิมกระทรวงศึกษาธิการเนี้ยควบคุมดูแลการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับประถมมัธยมอุดมศึกษา นั่นก็คือระดับมหาวิทยาลัย นะครับปี62มีการแยกมหาวิทยาลัยออกไป นะครับตั้งกระทรวงใหม่คือไม่ได้อยู่ในการควบคุมดูแลของกระทรวงศึกษาธิการแล้วนะครับไปอยู่ในความควบคุมดูแลของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นะครับดังนั้นสรุปได้ว่าฉบับที่4เนี่ยที่แก้ไขปีที่แล้วปี62เนี่ยก็คือมีการแก้ไขเนื่องจากนะครับมีการแยกนะครับการศึกษาระดับอุดมศึกษาออกไปจัดตั้งกระทรวงใหม่นะครับซึ่งชื่อว่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ นะครับวิจัยและนวัตกรรม นะครับนี่คือนะครับเนื้อหาสาระนะครับของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ นะครับทั้ง4ฉบับนะครับว่าฉบับที่1นะครับเกิดขึ้นมาเนื่องจากอะไร นะครับฉบับที่2แก้ไขเพราะเหตุผลใด3 4แก้ไขเพราะเหตุผลใด นะครับนี่คือให้เรานะครับ จดแล้วก็ดูความสำคัญนะครับตัวนี้ผมอธิบายนะครับให้ดูนะครับ อธิบายย่อนะครับเอาใจความสำคัญเข้ามาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับอย่างไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ คลิปต่อไปนะครับในเรื่องของ ข้อสอบนะครับหรือว่าเรื่องของกฎหมายข้อมูลนะครับที่จะใช้ในการสอบครูผู้ช่วยแล้วก็ฝาก ติดตามนะครับกดไลค์เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยบายครูนายนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปด้วย คลิปให้เพื่อนะครับเป็นกำลังใจในการทำงานในการที่จะอธิบายแล้วก็นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับข้อสอบครูผู้ช่วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เพียงแค่นี้พอครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกันใหม่ในเรื่องของรายละเอียดของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติครับ